กับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Samsung Galaxy s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ อย่างที่เราทราบดีนะครับ ไม่มี สามจุดห้า นะครับ แต่หลายคนมีหูฟังแบบมีสาย สามจุดห้า นะครับ ต้องการที่จะต่อผ่านพอร์ต Type C นะครับ ตัวนี้นะครับของ Ugreen นะครับ สี่ to สามจุดห้า นะครับ มีชิป DAC นะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้มีชิป DAC สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ เสียงก็ออกปกติ เพื่อนๆที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาตัวต่อสายหูฟัง สามจุดห้า สำหรับ Samsung Galaxy s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ สองร้อย ต้นๆนะครับ หรือบางช่วงโปรโมชั่นก็จะเหลือร้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆลองดูในตะกร้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ตัว Product Tag นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับก็น่าสนใจดีนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ย้ำนะครับ ต้องมีชิป DAC นะครับ